ได้ยินเสียงเพลงผมก็ไปกินมาแล้วไง
ร้านชื่ออะไรคะ
ร้านปลากิมลุงสังวาล
โอ้อันนี้คุณลุงขายมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่เอ่ย
สิบหกปี
สิบหก
โอ้ไม่ใช่สิบแปด
สิบแปดใช่ไหมคะ
ตัวนี้ปลากิมตัวนี้ไข่เต่า
อ๋อ
ปลากิมไข่เต่า
อันนี้เรียกปลากิม
นี่แหละเขาเรียกปลากิมปลากิมคือหวาน
อ๋อ
ไข่เต่ามันคือตัวเค็มคือตัวมันคือตัวเค็มครับ
ลุงขายมากี่ปีแล้ว
ขายมาสี่สิบปีนี้อ่ะขายตั้งอายุสิบแปดเดี๋ยวนี้หกสิบแล้วก็สี่สิบสี่สิบปีอ่ะ
แล้วใส่สูททุกวันไหมคุณลุง
ใส่ทุกวันนี่ครับผมออกขายผมต้องใส่ทุกวันอยู่แล้ว
เออ
อ๋อ
ใส่มาประมาณสิบกว่าปีมั้งผมไปอยู่เทเวศนี่ยี่สิบกว่าปีแล้ว
อ่า
อ๋อ
แล้วถ้าคนอยากมากินอ่ะลุงจะจะดักยังไงอ่ะ
<laughs> ผมก็ไปเป็นวันเราไงไปพฤหัสผมจะมานี่ไปบางซื่อบางโพใช่ไหมศุกร์ เที่ยงกทมศาลเจ้าพ่อเสียวันเสาร์ก็ โบเบ เข้าสวนมะลิเข้าบอยจากคลองถมเยาวราช
ไปไกลมาก
จะไปเป็นเส้นเป็นเส้นเลยครับลูกค้าประจำเขาจะรู้ว่าผมไปเป็นไหนบ้าง ไม่รู้วันไหนขายดีก็เข้าบ้านแต่วันวันไหนขายไม่ดีก็ห้าหกโมงอ่ะเข้าบ้านถ้าขายดีมันก็ หมดบ่ายสามกว่า ครับแล้วออกงานทุกอย่างศูนย์แปดสี่สามสองแปดสามหกสี่หกครับ เปรี้ยวปากรีวิว เพลงขนมปลากิมแม่เอ้ยเพลงขนมได้ยินเสียงเพลงผมก็ไปกินมาแล้วไง
เอาเราไป